ผู้กู้ได้กู้ยืมเงินผู้ให้กู้และได้มอบโฉนดที่ดินให้ผู้ให้กู้ยึดถือไว้เป็นประกันการกู้เงิน เมื่อสัญญากู้มิได้กำหนดวันชำระเงินไว้สิทธิเรียกร้องของผู้ให้กู้ที่จะให้ผู้กู้ชำระเงินตามสัญญากู้เริ่มนับตั้งแต่วันกู้เป็นต้นไป กล่าวคือผู้ให้กู้สามารถเรียกให้ผู้กู้คืนเงินกู้ได้ทันทีนับตั้งแต่ทำสัญญากู้และสัญญากู้ยืมเงินมีกำหนดอายุความสิบปี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ นับตั้งแต่วันกู้เงินถึงวันที่ผู้กู้ฟ้องเรียกโฉนดที่ดินคืนนั้นเป็นเวลาเกินสิบปีแล้ว เมื่อผู้ให้กู้มิได้นำสืบให้เห็นว่าสิทธิเรียกร้องของผู้ให้กู้ยังไม่ขาดอายุความเพราะเหตุใด เมื่อหนี้ที่ผู้ให้กู้อาศัยเป็นมูลเหตุยึดถือโฉนดฉบับพิพาทของผู้กู้ไว้ขาดอายุความเสียแล้ว ผู้ให้กู้ก็ไม่มีสิทธิยึดถือโฉนดไว้เป็นประกันหนี้นั้นต่อไป ผู้ให้กู้ต้องคืนโฉนดที่ยึดถือไว้คืนให้แก่ผู้กู้ตามที่ฟ้องเรียกร้องให้ส่งมอบ การที่ผู้กู้ตกลงกู้เงินและมอบโฉนดให้ผู้ให้กู้ยึดถือไว้เป็นประกันเงินกู้ไม่เข้าลักษณะจำนำ กรณีไม่ต้องด้วยมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ผู้ให้กู้ไม่มีสิทธิยึดหน่วงโฉนดของผู้กู้ไว้ จึงต้องคืนให้ผู้กู้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองร้อยยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ